คู่รักสุดฮอตแฮปปี้คบ เก้า เดือน เผยอนาคตพร้อมใช้ชีวิตสามีภรรยา คบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า เดือนระหว่างเนเงินเจตริน ศรีสังข์กับครูเบียร์-นุติญา ยะระพันธุ์โดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้ง จับมือลุยทำธุรกิจปังไปด้วยกัน และครบรอบรู้จักกันหนึ่งปีทั้งคู่ก็เซอร์ไพรส์ด้วยการถอยรถหรูป้ายแดงไปเลยจ้า หวานกันขนาดนี้ก็อยากรู้แล้วล่ะสิว่าวางแผนอนาคตไว้อย่างไร มีแผนแต่งงานหรือไม่ โดยทางด้านเนเงินเปิดใจผ่านสื่อว่าอนาคตเราก็วางไว้ก็สร้างไปด้วยกัน อยากมีบ้านที่กรุงเทพสักหลังหนึ่ง มีรถดีๆสักคันหนึ่ง น้องสร้างบ้านให้คุณแม่เสร็จที่กาฬสินธุ์ หลังจากนั้นก็สร้างบ้านของเราครับ บ้านเสร็จก็จะแต่งงานเลยไหม ก็ขอหาตังก่อนครับ ถามว่าถ้าวันหนึ่งต้องใช้ชีวิตสามีภรรยาพร้อมไหมตอนนี้ เนเงินบอกว่าจริงๆถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมครับ เราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้ากับเขาแล้ว เราก็ต้องพร้อมลุยทุกอย่างครับ ครูเบียร์บอกว่าก็พร้อมค่ะ จริงๆไม่ได้อายุเยอะอะไร แต่ถ้าวันหนึ่งหรือจริงๆมันไม่เกี่ยวกับเวลานะ มันขึ้นอยู่ที่ความพร้อมของเรามากกว่า ถ้าเราพร้อมก็โอเคเลย